ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ช่วงคลิปเด่นข่าวดัง
อุ้ย อันนี้มาถึงก็ต้องต่อคิวเลย คือเยอะมาก อันนี้กำลังจะเดินไป สอดแนมนะว่า กี่ร้อยคน คือคนเยอะมาก นี่คือที่ออกมาแล้วนี่น่าจะตรวจแล้วนะ เอ้ยไม่สิเขา น่าจะยังไม่ได้ตรวจหรอก เปิดบัตรคิวแรกตี 5
เรานั่งต่อคิวตรงนี้เสร็จแล้วพวกขับรถเข้ามาในแบะอยู่ข้างในอยู่ในงามไส้เลยนะ
พี่โทษนะคะถามหน่อยพี่มาตั้งแต่กี่โมงคะ พี่มาฮะ ตี 4ใช่ไหม อย่างนี้กว่าจะได้ตรวจกว่าจะเสร็จ อีกไกลอ่ะ ไม่ไหวหรอกไปรามาดีกว่า อุ้ย อันนี้มาถึงก็ต้องต่อคิวเลย คือเยอะมาก อันนี้กำลังจะเดินไป สอดแนมนะว่า กี่ร้อยคน คือคนเยอะมาก นี่คือที่ออกมาแล้วนี่น่าจะตรวจแล้วนะ เอ้ยไม่สิเขา น่าจะยังไม่ได้ตรวจหรอก เปิดบัตรคิวแรกตี 5
เรานั่งต่อคิวตรงนี้เสร็จแล้วพวกขับรถเข้ามาในแบะอยู่ข้างในอยู่ใน งามไส้เลยนะ
พี่โทษนะคะถามหน่อยพี่มาตั้งแต่กี่โมงคะ พี่มาฮะ ตี 4ใช่ไหม อย่างนี้กว่าจะได้ตรวจกว่าจะเสร็จ อีกไกลอ่ะ ไม่ไหวหรอกไปรามาดีกว่า
ชมคลิปเสร็จแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องด้วยนะครับ